สนั่น ชูสกุล งานชิ้นนี้เขียนถึงพี่ชาย นักคิด นักเขียน อีกหนึ่งนักต่อสู้ เจ้าหน้าที่องค์กรเอกชน ซึ่งเคยสนทนาให้ข้อคิด ความรัก ความเอื้ออาทรต่อกันมาโดยตลอด จนวาระสุดท้ายของชีวิต วันเดือนปีที่ย้ำเตือน เรื่องราวเหมือนเตือนตอกย้ำ บนเส้นทางที่สร้างธรรม คือคำถามความศรัทธา คนเล็กหัวใจใหญ่ คนที่ใช่ใจปรารถนา ป่าบุงทามท่วมน้ำตา ไหลลงมาไม่เท่าเทียม ป่าบุงทามท่วมน้ำตา ไหลลงมาไม่เท่าเทียม น้ำตาป่ารินไหล ท่วมน้ำใจในทุกเหลี่ยม ผีนาป่าทามเตรียม เพิ่มคมเหลี่ยมอุดมการณ์ ผีนาป่าทามเตรียม เพิ่มคมเหลี่ยมอุดมการณ์ ใจเย็นเช่นธารา ใจคนกล้ามหาศาล ใจกว้างสุดแสนปาน คือสนั่น ชูสกุล ใจกว้างสุดแสนปาน คือสนั่น ชูสกุล ประทีปแซมไพร 10 เมษายน 2559 สุรินทร์